ปาดพี่น้องครับนี่สำหรับแรกเมื่อวานนะครับเฮ็ดคลิปเขากำลังงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับกขสิบสองข้าวเหนียวดอนาดอนครับ แต่ผลปรากฏว่านะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนครับพี่น้องครับนี่ สำหรับตอนนี้นะครับน้ำแกงไหลเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับมารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับครับพี่น้องครับสำหรับแรกมือนี้นะครับเฮากลับมาทายถ้ำกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับครับพี่น้องครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับเฮาได้เว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามผล การหว่านปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับแล้วก็การฉีดพ่น ปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับที่มีชื่อว่า บี บี โซ สตองโก ครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เขาทำการฉีดพ่นไปแล้วสิบมือครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่าบุ้ยนี่ครับเป็นแต่สอนให้เนาะ สำหรับข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนองคายแปดสิบครับพี่น้องครับนี่ เป็นข้าวเหนียวดอชนิดหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากลักษณะของต้นนะครับลักษณะของห่วงนะครับลักษณะของเมล็ดข้าวเนาะ ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ผม ได้ทำการเพาะปลูกไว้นะครับในสองแปลงนะครับเนาะอันนี้คือแปลงที่หนึ่งนะครับประมาณไร่เศษนะครับ แล้วก็แปลงที่สองนะครับอีกประมาณสามไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เฮียอุดพร้อมกับผมนะครับได้เว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พัฒนาการนะครับการเจริญเติบโตนะครับของต้นข้าวชนิดนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ เอาเพิ่มเติมให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นข้าวเหนียวดอนะครับทที่มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับก่อนข้าวกขหกครับพี่น้องครับ นี่ข้าวกขหกนี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับแปลงอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังม่านครับพี่น้องครับ แต่ว่าข้าวเหนียวดอนาดอนกขสิบสองนะครับนี่สำหรับตอนนี้ก็ถอกออกห่วงแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งบางส่วนก็ก้มแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับต้นสั้นสังหลางอยู่ครับพี่น้องครับนี่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีลำต้นที่ตั้งตรงนะครับ อ่าแล้วก็ใบสังหลางแบบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบท่งนะครับเกิดจากการที่เราใส่ปุ๋ยนะครับและก็ฮอร์โมนนะครับอย่างที่ผมได้ว่ารายละเอียดต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ และนอกจากนั้นนะครับคุณสมบัติของข้าวชนิดนี้นะครับเนาะ เป็นข้าวที่มีสีของเมล็ดสวยงามครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ก็เห็นบ่ท่านไหนชัดปานใดเนาะ แต่ว่าหลังจากที่แก่แล้วครับพี่น้องครับนี่ สำหรับเมล็ดของ ข้าวพันธุ์นี้นะครับก็จะ มีสีน้ำตาลเข้มออกลายๆครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งมีลักษณะเข่าคล้ายๆเข่าสมัยก่อนของเฮานะครับเนาะ สมัยตั้งแต่หนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรเป็นเด็กน้อยนะครับนี่คือคุณลักษณะ หรือว่าคุณสมบัตินะครับของข้าวกขสิบสองนะและที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับพี่น้องครับนี่สามารถสิหนึ่งกินได้ หอมแซ่บครับพี่น้องครับมีกลิ่นหอม อ่อนนุ่มแล้วก็มีรสที่อร่อยนะครับนั่นก็คือคุณสมบัตินะครับของข้าวกขสิบสองข้าวเหนียวดอนาดอนครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่หลังจากคลิปนะครับออกไปเมื่อวานนะครับผลปรากฏว่ามีพ่อพี่น้องป้องไป ให้ความสนใจนะครับแล้วก็สั่งจองล่วงหน้านะครับบอกว่า อยากสิได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ไปใส่อยู่ให้หน้าของพี่น้องป้องปายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หน้าที่เป็นหน้าโคกหน้าทงนะครับแล้วก็หน้าติดบ้านนะครับเนาะ ที่บ่ค่อยมีน้ำปานใดนะครับหรือว่าน้ำอาจสิเบิดเร็วแหน่จักหน่อยครับเนาะสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีความเหมาะสมเนาะครับเนาะซึ่งหลายคนก็สั่งจองกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่หนึ่งวันหนึ่งคืนที่ผ่านมา น้ำก็ไหลเข้ามาในพื้นที่นี่แล้วครับนี่นี่คือข้าวกขหกครับผม ของพี่น้องป้องปายเนาะตอนนี้ไหลเข้ามานะครับ ใกล้ท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องครับและตอนนี้นี่ ก็ไหลเอ่อท่วมเข้ามานะครับยังพื้นที่ของ ข้าวเหนียวดอนาดอนกขสิบสองนะครับตอนนี้เนาะ ซึ่งจากการที่เบิ้งแล้วครับพี่น้องครับผลปรากฏว่าพุ่นครับผมนี่อุ้ยน้ำแกงนะครับ สำหรับพื้นที่นี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามมั้งนะครับนี่ น้ำเต็มไปเบิดเลยทีเดียวนะครับเนาะ โอ้ยนะครับและนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งน้ำทั้งนี้นี่ น้ำโตนมาจากทั้งนี้ครับพี่พี่น้องครับนี่ บุ้ยทั้งผุนท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ท่วมเบิดแล้วครับนี่ หลังจากท่วมทั้งนี้เบิดนะครับ ก็มาทั้งพี่ครับพี่น้องครับบัดนี้เขามา สองสามให้หน้านี่ครับนี่คือข้าวกอขอหกครับพี่น้องครับนี่ นี่กำลังตั้งท้องเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นน้ำก็ไหลเข้ามายังพื้นที่ของข้าวเหนียวดอนาดอนของเราครับตอนนี้เนาะ อุ้ยนี่ครับนี่เนาะ ซึ่งกับโบฮูนะครับว่า สำหรับมืออื่นและก็มือต่อๆไปนะครับ เอ่อน้ำสิน้อยสิหลายสิขึ้นน้อยขึ้นหลายปันใดเนาะเอาจังไดก็ฝากพ่อพี่น้องป้องปายนะครับส่งใจมาทั้งนี้น้ำในเด้อนะครับพ่อพี่น้องครับนี่ซึ่งสำหรับแปลงแรกที่ผ่านไปนะครับท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับข้าวน่านห้าเก้านะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคจากซิโต้นะครับสิบไร่นะครับท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแปลงแรก ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่สองครับพี่น้องครับนี่ กำลังสิท่วมเนาะพื้นที่ ในการปลูกเขานะครับข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับประมาณหนึ่งไร่เศษๆครับตอนนี้เนาะก็กำลังสิท่วมครับพี่น้องครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีพื้นที่ทั้งหมดสามไร่นะครับสำหรับข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับซึ่ง แปลงสามไร่เนี่ยก็อยู่เทิงโน่นนะครับ ก็คงสิว่าท่วมเนาะแต่ว่าอันนี้อยู่จูกับน้ำคักโพดเนาะ เอาจังไรก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ เอาครับสำหรับมือนี้ครับก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับนี่ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับแรงมือนี้นะครับก็สิมาจ่อเบิงยังขึ้นแล้วครับผม ว่าสิขึ้นมาท่วมขนาดใดเนาะครับเนาะ ฝากเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อนะครับสำหรับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมโอ้ยครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ปลายลิบๆอยู่นี่ครับโอ้ยเป็นตะนายคักหลายครับผม